สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับการลงทะเบียนเกม Four Gods นะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะต้องทำคือ เลื่อนมาเลื่อนมาเนี่ย เฮ้ย เลื่อนมาเนี่ยลงทะเบียนเนี่ย Google ไม่ว่าจะเป็น Google Play หรือ Play Store ถ้าใช้ Android ก็กดตรงนี้เลยครับ แล้วกดเนี่ยตรงนี้เลยการลงทะเบียนล่วงหน้ากดตึ๊กอ่าคุณก็จะได้สิทธิของคุณก็จะได้คือหนึ่งเลยก็จะได้โก หนึ่งล้านเหรียญสองเลยก็คือน่าจะเป็นบูธในเกม สามสิบชิ้น แล้วก็ การเพิ่ม ช่องกระเป๋า น่าจะนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็เป็น เหรียญลักโทเค็นประมาณสามเหรียญนะครับ ให้คุณลงทะเบียนคือคุณจะได้ฟรีๆเลยนะครับ อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยน น่าจะเป็นเออการแลกเปลี่ยนก็จะเป็นเหรียญ เอฟ ที ในเกมก็จะเป็นเหรียญ อ่าน่าจะเป็น swap มาเป็นเหรียญลักโทเค็นเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็น WEMIX แดง WEMIX เขียวแล้วก็ออก เลยครับ ออกจาก chain WEMIX เลยโอเคก็จะประมาณนี้ง่ายๆ เนี่ย Facebook คุณก็จะได้หนึ่งล้าน โกครับก็กดเข้าไปดูมีอะไร ติดตาม ใน Discord ก็กดเข้าไปติดตาม มีอะไรต่ออีกไหมอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็น AirDrop มาตรงที่ AirDrop ปั๊บอืม AirDrop อันดับแรกของ มันจะมีสองกิจกรรมอ่ากิจกรรมแรกก็มาในส่วนนี้ อ่ามันจะแปลนะ อ่าวิธีการเข้าร่วมกิจกรรม อ่าคัดลอก ยู อาร์ แอล แชร์ไปยัง Facebook และ Twitter โอเค อ่าส่วน ของลิงก์ด้านล่าง มาแล้วก็กด ดู YouTube สักนิดนึงนะ ตอนนี้ไตเติ้ลของเกมแล้วครับแล้วก็กดติดตามไป กดติดตามแล้ว แปลเป็นไทยก่อน แล้วก็ รับรองรายการ เดี๋ยวกดเข้าไป ผมรับรองแล้ว มันก็จะจะมีใส่เอ่อฟังนะ มันก็จะมีใส่อีเมล ใส่เสร็จแล้วก็ใส่กระเป๋า WEMIX ของเราปั๊บ แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล ที่เราแชร์หรือ เราอะไรแชร์ให้คนอื่นหรือแชร์ผ่านทวิตเตอร์ เฟซบุ๊ก อ่าประมาณนี้ เนี่ย เอามาจากไหน ยู อาร์ แอล นี่เลย มาดูอ่านดูหัวข้อเรื่อยๆจนมาถึงเนี่ย คัดลอก ยู อาร์ แอล ลบเอ่อ หน้าลงทะเบียนล่วงหน้าคัดลอกไปเลย นะคัดลอกในส่วนนี้เติบอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ยู อาร์ แอล นี้ข้างล่างคลิปก็ นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วย แล้วก็ อ่า การ รับรองก็ รอบสองผมก็ทำแล้ว กิจกรรมรอบสองก็ทำแล้ว มีอะไรอีก รางวัลกิจกรรมก็น่าจะเป็นห้า ห้าลักโทเค็น จะชดเชยให้กับผู้ชนะเลิศหนึ่งแสนคน หนึ่งแสนคนเนาะ ตอนนี้ รางวัลกิจกรรม สิบ ลักโทเค็นจะชดเชยให้กับผู้ชนะคือ ห้าหมื่น คน โอเค กิจกรรมที่หนึ่งที่สองก็จะประมาณนี้นะครับ รีบไปทำเลยก่อนเกมจะเปิดนะครับ ไหนวะนี่นี่นี่ ว่าไหนวะเนี่ยตัวนี้ ที่มันบอกมาคร่าวๆนะคือ ห้าหมื่น คนก็จะได้สิบ ลักตัวนี้ ห้าลักก็ ประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนคนเนาะที่จะได้รับโอเคก็ประมาณนี้ง่ายๆทำกันง่ายๆโอเค ก็ไม่มีอะไรมากผมก็ฝากอ่าแล้วผมก็จะ ทิ้งลิงก์ อ่าให้ไปทำกันได้เลยครับ ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายขอบคุณมากครับ